อ่า
วิธีเปลี่ยน งัดตัวไหนเนี่ยเหรอ เนี่ย
ข้างเนี่ย
กิฟนี่เนี่ย
ร่อง
ใช่ไหม
ร่อง เนี่ย ดันเลยง้างแล้วก็ดึงออก
อ๋อนี่ไง เป็นกิฟ นี่ กิฟเป็นลวด ต่อไปก็
ดึงได้เลย
นี่
ข้างล่างเหมือนกัน
อืมง่ายๆทำเองก็ได้เนี่ย งัดกิฟออก อุ๊ย กิฟนี่น่าจะตัวนั้นน่าจะมีมาด้วยนะ
มี
นี่ มันจะมีเบ้านี้อยู่ เอาออกมาแล้ว มันมีด้านซ้ายด้านขวาไหมไม่มีนะ
อืม
เลฟซ้ายไล่ขวาป่ะ นี่เปลี่ยนออกมาแล้ว คลิปอีกตัวหนึ่งอ่ะ ฮะ ตัวหนึ่งไปไหน
ก็พอถือไว้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตัวหนึ่ง แล้วเมื่อกี้ทออ๋อมันคาอยู่ ต่อไปแล้วก็เอาอีก อันหนึ่งมาใส่
ดันเข้าไป
อันนี้ก็จะมีกิฟของมันเอง ใส่วิธีใส่ก็น่าจะใส่จาก ตัวนี้ก่อน เข้าแล้วง่ายๆ แล้วอันนี้ ไม่ได้ไง
กลับ คนละฝั่งเปล่า
ฮะ
<laughs> คนละฝั่ง
เออไม่ก็เห็นไหมล่ะนะนั่นไง ก็ต้องตัวนี้อยู่ข้างล่างเรือนั้นอยู่ฝั่งโน้น
ใช่ ใส่คนละฝั่งแล้ว
ต้องงัด
ต้องงัดใหม่
ดูให้ดีดูให้ดี
ใส่ผิดข้าง
ใส่มันง่ายแต่ถ้าใส่ผิดทางแล้วมันจะยาก
งัดแล้วก็ดึงเลย
ผิดด้านหนึ่งอันนี้ต้องอยู่ฝั่งโน้นนะ
น่าจะใช่ ใช่ไหมใช่
อืม
เอาฝั่งนั้นมาใส่กันก็ได้
ต้องดูให้ดีใส่ผิดข้างแล้วยุ่ง ก็ประกบเข้าไปแล้วงัดกิ๊บ แล้วกดเข้าไป ก็เหมือนกันอ่ะ มันหมุนได้เนี่ย
อ๋อเหรอ
ทางไหนก็หมุนได้ใส่ได้หมด
นึกว่าผิดด้าน
เนี่ย มันบิดได้ นี่ เรียบร้อย ใส่ได้เลย นี่กันไว้ ใครที่ใส่ไม่เป็นก็ดูไว้นะครับดูไว้ ข้างนี้ก็ใส่แบบเดียวกันถอดแบบเดียวกันงัดกิ๊บออก นี่เรา มีความรู้ความสามารถก็ไปทำประดับยนต์ได้นะ คิดค่าใส่สักสองร้อย นี่ก็งัดกิ๊บ ปล่อยดิ ยอด อันนี้หายไปไหนเนี่ย
ไอ้ที่ค้ำมันดันไง
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
โอ้ หลุดเข้าไปเลย มันเสื่อมสภาพ เดี๋ยวหาเปลี่ยน เรียบร้อยครับนี่ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเองก็ได้ ง่าย ง่ายนิดเดียว